นางเอกคนสวยใส่วันพีซอวดหุ่นนานๆเห็นทีดีงามมากแม่ นางเอกคนสวยใส่วันพีซอวดหุ่นนานๆเห็นทีดีงามมากแม่นานๆทีจะเห็นมีคนสักครั้งสำหรับนางเอกสาวสวยคนสวย น้ำตาล พิจักขณา วงศารัตนศิลป์จะลุกขึ้นมาใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นแซ่บๆแต่ไปเที่ยวทะเลทั้งทีจะไม่มีทีเด็ด ดีต่อใจมาให้ชมกันได้ไงจริงป้างานนี้น้ำตาลเลยขอจัดให้มาในทูพีซสีสดใส แซ่บสุดๆ แบบดีต่อใจพร้อมแคปชั่นคิดถึงทะเลคิดถึงเธอด้วย แน่นอนว่ายอดไลค์และคอมเมนต์ถล่มทลายเลยทีเดียว จากนี้ทะเลจะไม่อ่อนโยนอีกต่อไป